สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินในวันจันทร์ที่สามเมษายนเนาะจ้ะเป็นจังไดกันแน่เนาะงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนมีผู้ใดโชคดีมีลาภกันแน่บ่คันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า มื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดกริชเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าตกท้ายโดยแนวทางของคนปอซีเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดกริชกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้า เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่สิบหกเมษายนกันต่อเลยจ้าซึ่งแอดกริชเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดเต็มเนาะจ้าสองตัวบนตรงโตจ้าซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามสอง สามเก้า หกศูนย์ หกเจ็ด หกสาม หกสี่ หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก และ แปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดกริชเนาะจ้ะชุดสองตัวบนตรงโตจ้าแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ วิ่งบนที่หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่งห้าชุดสามตัวให้มากก็คือเก้าสองห้า เจ็ดสองห้าและสามสองห้าเน้นให้สองตัวบนสองห้าเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้วิ่งล่างที่หลักแปดซึ่งก็ได้แก่เป็นซึ่งก็ได้แก่หนึ่งแปด สองแปดและห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดเอื้อยหล่า ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของคนป .สี่ จ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เน้นให้ชุดสามโตคือ แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด และ แปด ห้า สาม ต่อด้วยชุดสองโตให้ไปที่ สาม ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด ห้า และ แปด สาม จ้าแนวทางคนป .สี่ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของคนป .สี่ เช่นเดียวกันเนาะจ้ารัฐบาลไทย สิบหก เมษายน ชุดสามตัวที่เพิ่นให้ก็คือ แปด ห้า สาม ห้า สาม เก้า แปด สาม เก้า แปด เก้า ห้า และ หนึ่ง เก้า ห้า จ้าชุดสามตัวที่เน้นให้ก็คือ ห้า สาม เก้า แปด สาม เก้า และ หนึ่ง เก้า ห้าเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุดสองตัวคือ สาม เก้า แปด ห้า แปด เก้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ต่อด้วย หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า และ เก้า ห้า จ้ะจุดสองตัวที่เน้นให้ก็คือ สาม เก้า แปด ห้า แปด สาม และ ห้า สามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางคนป .สี่ แคปไว้เบิงจดไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดกริดแนวทางแอดนิลาคนป .สี่ ทุกแนวทางก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงแอดมินรวบรวมใหม่เบิงแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า